ร้าน MC MOCYC นะครับวันนี้นะครับพามาอัปเดตหน้าร้านใหม่กันนะครับผมอ่านี่แล้วก็ตรงพื้นที่ที่เหลือตรงเนี้ยด้านหน้านะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะสูงประมาณสักเท่ากับตัวบ้านนะครับจะทำสักชั้นเดียวหรือว่า สอง ชั้นดีนะครับผมอ่านี่ก็ที่นะครับมันจะลึกอีกประมาณสัก สามสิบ เมตรนะนี่มาถึงด้านหน้าเลย มันจะมี สอง ฝั่งแบบนี้นะครับอ่าแล้วตอนนี้สิ่งที่เราสร้างเสร็จนะก็คือเจ้าของ อ่าตัวสำนักงานนะครับ หรือว่าบ้านหลังนี้นั่นเองนะที่ผมตั้งใจทำเป็นเหมือนแบบโฮมออฟฟิศนะครับอ่านี่ด้านในแบบนี้เลย ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าตอนนี้ร้านเรานะครับยังตั้งอยู่ที่เดิมซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยแหละหักขยับเข้ามานิดนึงนะครับประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับร้านตรงนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณตอนช่วงปีหน้านะครับ เดือนไหนอะไรยังไงยังไม่แน่ใจอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ เวลาลูกค้าคราวนี้มาดูรถใช่ไหมรถที่ร้านตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสัก ร้อยห้าสิบ คันนะครับ ปกติลูกค้าต้องไปดูถึง ห้า บ้าน หก บ้านเลยนะ รอบนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ มาแค่ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ จะได้ดูรถแบบครบๆเลยนะครับในในสต็อกเราก็จะมีประมาณ ร้อยห้าสิบ คันนะ ก็วันหลังมาปุ๊บใช่ไหมสามารถดูรถเลือกซื้อที่นี่ที่เดียวได้เลยนะครับผม ไงก็ฝากร้าน MC MOCYC เอาไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับ